ค่ะ มื้อนี้เรามาตอบคำถามของ FC ที่เพิ่นถามมาว่า ช่องฮักนะอีสานแก้ปัญหาทุเรียนใบเหลืองจั่งใด แต่ก่อนคือเห็นต้นน้อยๆใบเหลืองๆ ซุมื้อนี้คือเห็นใบเขียวแล้วก็ใบหลายแล้วนะคะ ก็ต้องบอกจั่งซี้ค่ะพี่น้องว่า ตอนแรกเราก็ลองผิดลองถูกมาหลายขั้นตอนมาหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากแนะนำพี่น้องที่ปลูกทุเรียน ปลูกใหม่ๆอ่ะต้นมันเหลือง วิธีแก้ของเรา เราแก้จั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวท้ายคลิปเราสิมีวิดีโออันที่เราแก้ไขได้ประมาณ2 เดือน ก็คือพ่นเดือนละเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง ทุเรียนใบเหลืองเนี่ย สาเหตุมันเกิดจากขาดธาตุอาหารพี่น้อง เพราะว่ารากเพิ่นบ่สามารถสิดูดอาหารได้เนาะ แนวเราปลูกใหม่ๆเราตัดรากแม่นบ่ มันก็กระทบกระเทือนบ่ล่ะ ใช้ธาตุอาหารรองเสริมเด้อพี่น้อง ธาตุอาหารรองเสริม รวมจุลธาตุ พ่นพี่น้อง พ่นเดือนละเทื่อเด้อค่ะ เดือนละหนึ่งครั้ง เนี่ยเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่พ่นสองเทื่อเด้นะ ฮักนะอีสานพ่นมาสองเทื่อ อันนี้เป็นสิเป็นคลิปเก่าที่เฮาถ่ายไว้เนาะพี่น้อง เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นถามมาก็เลยตอบไปเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ที่เฮ็ดสวนทุเรียนใหม่ๆอ่ะ บ่ต้องไปว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่ หานั่นหานี่มาใส่พี่น้อง ซื้อธาตุอาหารรองเสริมมาพ่นเลยพี่น้อง พ่นทางใบเด้อค่ะ พ่นเดือนละเทื่อพี่น้อง เนี่ย นี่เราพ่นได้สองเทื่อแล้ว เนี่ย ใบก็สิออกมาจั่งซี้ ช่วงที่เราพ่นแรกๆ ใบอาจจะหลุดร่วงเนาะค่ะ เพิ่นสิสลัดใบเก่าแล้วเพิ่นสิแตกใบใหม่มาแล้ว ให้เรารักษายอดใหม่ของเพิ่น หรือว่าคันแม่นต้นใดที่ใบเก่าเพิ่นบ่ร่วง ก็คือเราบ่ต้องซีเรียส ใบเก่าเพิ่นก็สิอาจด่างๆ จุดๆ เหลืองๆ เราแก้ไขตรงนั้นบ่ได้ แต่ว่าใบใหม่ที่ออกมานี่รับรองบ่เหลืองแน่นอนพี่น้อง และใบที่ออกมาแต่ละรุ่นนี่สิแตกยอดออกมาอย่างหลายเลยพี่น้อง ซุมื้อนี้พ่นเดือนละเทื่อ ช่องฮักนะอีสานนี่พ่นมาตลอด ใบนี่แตกพุ่ม ลองไปเปรียบเทียบเบิ่ง ลองเอาคลิปนี้เปรียบเทียบเบิ่งกับคลิปล่าสุดก็ได้พี่น้อง คลิปที่ฮักนะอีสานลงไว้ช่วงหลังๆเนาะค่ะ ต้นใหญ่ อันนี้ช่วงนี้นะสิประมาณ 5 เดือนเนาะค่ะ นี่เป็นคลิปเก่าที่ฮักนะอีสานถ่ายเปรียบเทียบไว้ว่าเฮา เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ใบเก่ามันยังเหลืองๆ ด่างๆ อยู่ ว่าเฮาใช้ตัวนี้แล้วมันดีขึ้น เห็นผลชัดเจนขนาดใดบ่ขนาดใดเนาะค่ะพี่น้อง คันบ่เห็นผล อันใดที่มันบ่เห็นผล เฮาสิบ่บอก เฮาสิบ่ออกมาบอกต่อดอกพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ใบสีเขียว นี่พ่นแค่สองเทื่อเด้อพี่น้อง ใบสีเขียวแล้วก็แตกพุ่มออกมาแบบยอดใบค่อนข้างโอเคเลยล่ะค่ะ ประทับใจ ใบยาว เพราะว่าผู้ลางคนว่าเป็นหยังเฮาก็ใส่ เฮาใส่ปุ๋ยอยู่ใบมันคือบ่เขียว เพราะว่าอาหารนี่ต้องการ พืชนี่ต้องการทั้งอาหารหลักและก็อาหารรองเด้อพี่น้อง อาหารหลักก็คือ NPK ก็คือปุ๋ยเคมีที่เฮาใส่ล่ะพี่น้อง ก็คือพวกปุ๋ยที่เฮาใส่นั่นล่ะ แต่ว่าอาหารรอง อาหารเสริมนี่ก็คือพวกนี้ล่ะพี่น้อง ไปสั่งในลาซาด้าได้เลย ยี่ห้อใดก็พี่น้อง ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ บ่ต้องเน้นยี่ห้อก็ได้ดอก เพราะว่าฮักนะอีสานนี่ก็คือเสิร์ชเอาในลาซาด้าพี่น้อง มีช่องช่องหนึ่งเพิ่นบอกมาก็เลยไปโพสต์เบิ่งในลาซาด้า ลองเอามาพ่นเบิ่งพี่น้อง บ่กี่บาทถูกๆ อันของแพงๆ ที่เขาโฆษณาขายนั่น เฮาบ่ต้องไปอิหยังมากมายหรอก คุณภาพบ่ได้ต่างกันดอกพี่น้อง เนี่ยลองเอามาพ่นเบิ่งแล้ว ประสิทธิภาพได้คือกัน เขียว ใบเขียวขึ้นกว่าแรกๆ หลายพี่น้อง แล้วก็ใบหลาย ต้นไม้นี่คันใบหลายนี่เพิ่นก็ซ่อยสังเคราะห์แสง การหาอาหารเพิ่นก็ได้ไว รากก็ขยายไวพี่น้อง คันแม่นต้นหนึ่งมีใบสองใบก็อยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง บ่ใหญ่บ่ไปบ่มา นี่แหละพี่น้อง พี่น้องถามมา เฮาก็ตอบไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นตั้งแต่กี้เพิ่นรุ่นน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ซุมื้อนี้เพิ่นก็ได้ 10 เดือนแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิป